หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ก็นับอยู่ว่าวันหนึ่งเรากระพริบตากี่ครั้งไง โอ๊ย นับถึงไหนแล้วเนี่ย สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสอง โอ๊ย ไม่นับแล้ว
รู้นี่ยัง
โดยเฉลี่ยนะคะใน หนึ่ง นาทีเนี่ยคนเราจะกระพริบตาเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด ครั้งค่ะ และใน หนึ่ง วันนะคะ เรากระพริบตากันมากถึง สองหมื่น ครั้งเลย และมากไปกว่านั้นค่ะ ใน หนึ่ง ปีเนี่ยเรากระพริบตากันมากถึง เจ็ดล้านสามแสน ครั้งเลยทีเดียว เอ๊ะ แต่เรากระพริบตากันไปทำไมนะ หนึ่ง ช่วยกระตุ้นต่อมน้ำตาค่ะ ให้เราเนี่ยมีน้ำตาไหลออกมาแบบคงที่นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ดวงตา สอง น้ำตาที่ไหลออกมาจากต่อมน้ำตานะคะ จะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในดวงตาของเราค่ะ สาม การกระพริบตานะคะ จะเป็นการช่วยบริหารกล้ามเนื้อตาค่ะ ช่วยให้เราปรับโฟกัสด้วย สี่ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดรอบดวงตาค่ะ ช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อตาด้วย
รู้นี่ยัง
แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการกระพริบตาเนี่ย ทางรายการของเราก็มีคำตอบมาให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ
รู้นี่ยัง